สี่สาวเพื่อนซี้แก๊งเป็นต่อเปิดสาเหตุจับมือกันโสดกีดกันเรื่องผู้ชาย สี่สาวเพื่อนซี้พิมพิมมาดา กิ๊กมยุรินทร์แหม่มวิชุดา ธงธงมกจกแห่งแก๊งเป็นต่อเมาฉ่ำฉ่ำวีรกรรมความสนิทกว่า 20 ปีพร้อมเปิดสาเหตุจับมือกันโสด เพื่อนกีดกันเรื่องผู้ชายผ่านทางรายการคุยแซบโชว์พี่ธงกลัวพี่แหม่มที่สุดจริงไหมธงธงจริงเป็นคนเกรงใจแหม่มเวลาเขาอยู่เป็นเพื่อนเขาสนุกเลยนะเวลาทำงานเขาเป็นคนจริงจัง รู้จักแหม่มก่อนคนอื่นรักเขาที่สุดเริ่มต้นจากไม่ชอบขี้หน้ากิ๊ก ก็เสี้ยมแหม่มให้ไม่ชอบขี้หน้ากิ๊กด้วยและบอกว่าแหม่มแหม่มพี่กิ๊กไม่ชอบแหม่มนะ แหม่มเสี้ยมตอนนั้นหัวเราะแล้วมารักกันได้ยังไง ธงธงเจอกิ๊กเขามาสายตอนถ่ายรายการก็ไม่ชอบขี้หน้าเขาเป็น20 ปีส่วนพิมพ์มาสายกองยก ก็ไม่ชอบเขาตั้งแต่ตอนต้นๆไม่ชอบพวกนี้ พี่กิ๊กรู้ไหมว่าเขาไม่ชอบกิ๊กมารู้ตอนออกรายการหลังๆแล้วไม่ได้ไปสายกองนัดเวลานั้นหัวเราะ แหม่มเข้าใจผิดหัวเราะพิมกับแหม่มรู้สึกยังไง พิมเขาเป็นคน character น่าเกรงใจอันไหนเล่นได้อันไหนเขาจริงจังอยู่ก็อย่าไปทิ่ม แหม่มไม่รู้ตัวเลยคิดว่าเป็นคนตลกขบขันหัวเราะเป็นคนเนียบและซีเรียสเวลาทำงาน อ่านบทอยู่แล้วคนอื่นเล่นอยู่พูดเยอะหน้าก็จะไป เราอยากให้งานเราดีแต่โชคดีเพื่อนๆทุกคนเข้าใจ ถ้าคนอื่นเขาไม่ยุ่งด้วยแล้วทำไมต้องซีเรียสด้วยแต่ทุกคนก็ยังเหมือนเดิม ธงธงเราจะเกรงเวลาทำงานว่าเราพูดบทผิดหรือเปล่าจังหวะผิดหรือเปล่า แหม่มพี่ธงธงอายุมากกว่าทุกคนมากหลัก10 ปีแต่พี่ธงธงเป็นเด็กน้อยที่สุดกล้าพูดเลย ไม่รู้อีโนอีเหน่โดนหนุ่มๆหลอกตลอดกิ๊กชอบมโนเองว่าคนนี้ชอบเราเขาอาจไม่ชอบก็ได้นะ ธงธงผู้ชายผ่านไปผ่านมาเขาถามว่ากินข้าวหรือยังก็คิดว่าเขาชอบฉันเห็นผู้ชายยิ้มให้ไม่ได้ เขาชอบฉันสเปคพี่ธงธงธงขาดสารอาหารนิดๆดูไม่มีแรงจริงๆชอบคนอายุเยอะแต่คนเข้ามาจะเป็นเด็กน้อย ต้องปรึกษากันเรื่องความรักแน่ๆแหม่มพี่ธงธงปรึกษาเยอะที่สุดแต่ปรึกษาทีไรจะปรึกษาแรกๆเพราะสกัดตลอดเวลา จะบอกว่าแค่นี้ยังดูไม่ออกเหรอว่าเขามาหลอกก็จะค่อยๆเฟดไปแล้วไปปรึกษาพี่กิ๊ก ทิมเคยไปฟาดผู้ชายที่รายการพี่ส้มด้วย ธงธงผู้ชายที่เคยคบและเป็นข่าวด้วยกันตอนนั้นฉันเปลี่ยนนามสกุลเขาแล้ว แล้วพอคุยไประยะหนึ่งมันไปกันไม่ได้มันรู้สึกเหนื่อยกับรักครั้งนี้ก็เลยเลิกกัน เขาไปออกรายการพี่ส้มแล้วบอกว่าไม่เคยเป็นอะไรกันจังหวะนั้นทิมอยู่ในรายการอยู่ในเบรกพอคัดปุ๊บ ทิมไปชี้หน้าว่าเขาเลยทิมกล้าพูดได้ไงว่าไม่รู้จักเราไปถึงไหนต่อไปกับเขาแล้วมันโกรธมากก็เลยเข้าไปฟาดเขาเลยค่ะ เขากันซีนกันทั้งกลุ่มโสดทั้งกลุ่มเลยใช่ไหม แหม่มมีได้คนเดียวแต่สามคนนี้อย่าให้มีนะพี่ธงธงเขาจะไปเดทกับผู้ชายแต่ไม่กล้าปรึกษาพี่ เพราะพี่ไม่ให้ไปเขาก็ไปปรึกษากิ๊กก็บอกว่าจะต้องไปเดทกับผู้ชายถ้าถึงจุดที่ต้องจูบกัน เขาจะรู้ไหมว่าพี่ใส่ฟันปลอมหัวเราะธงธงฉันกังวลไงเพราะคนนี้เขาชอบเรามากเราดื่มกันกลุ่มกลุ่มเกิดไปคิดกับเขามาก แล้วฟันปลอมไปหลุดในปากจะทำยังไงกิ๊กก็ให้คำปรึกษาว่าก็ให้ปิดไฟหัวเราะ ธงธงสุดท้ายก็ไม่ได้ไปเดททิมก็มีอีกเรื่องที่สระว่ายน้ำที่หัวหินมีผู้ชายหุ่นล่ำชวนพี่ธงว่าไปว่ายน้ำกันไหม ธงธงฉันคิดในใจว่าเขาอยากเห็นรูปร่างเราก็เลยตกลงไปกำลังจะกระโดดลงสระคิดขึ้นได้ ว่าถ้าลงในสระแล้ววิกลอยผู้ชายจะตกใจทำไงดีวะก็โทรหาพิมพ์ให้บอกเขาทีว่าพี่ป่วยหัวเราะ พี่กิ๊กจะไปบวชจะมีทริปส่งท้ายนัดกันไปไหน กิ๊กไปพัทยาไปกันมาแล้วแหม่มเป็นทริปครั้งแรกเหมือนกันแล้วเราไปไลฟ์ขายของด้วยกันไปไลฟ์ขายกกน.หัวเราะ